สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าค่ะไม่สวยนะคะแต่ไม่ว่างค่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องไปเลยทั้งหลาย
มันนี่กับฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิไปใช้ได้ประเด็นแนวนี้นั่น
ทางเพื่อน
สบายดีป้าลุง
ทางกับเปื้อน ทางกับเปื้อนเปื้อน
โกบ่อยกด
โกบ่อยกัน เริ่มแล้วพี่นาง
อ้าวมีทางนั้นเสียบหัวอยู่หรอ
อืม อืมอืม
บ่อย
เอาเฮดาสวัสดีพี่น้อง
ป่าเจ้าของดึงมู
อ่ะสวัสดีก่อนสวัสดี
กัน
บายดี
ค่ะ
สบายดี
สบายดี
โอ้ย
มื้อนี้มื้อนี้สิมาย่างบ่
เออ
เอ
ย่างแบบไหน
อย่าง
จึ๊กจึ๊กหิว
เอาจึกจึกหรือฟ้อนหรือย่างกันนั่นนะ
หิว พอน
ฟ้อน
หิว
ก่อนสิย่างกับฟ้อนมึงดูอ่ะจักบาท สาวบ้านป่าทุ่งนาคาดอน อ่ะฟ้อนกราบปิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นช่วยดลใจ
เยี่ยม
ให้แฟนแฟนเอาเร็วๆ ช่วยเชียร์และกำลังใจ แต่นี้ต่อไป
ไป
จะจะไม่ลืมพระคุณ
เอาเอายาวเอายาว
คุณคุณแฟนแฟนเรือหล่นคุณคุณแฟนแฟนเรือหล่น
เอาโอเคโอเค บริหารแล้ว
โอ้นกเริ่ม
บริหาร
ยืดเส้นยืดสายแล้วโอเค
โอเคยังพร้อมยัง
โอเค
พร้อม
พร้อมหรือยัง พร้อม
พร้อมแล้ว
พร้อมย่างแล้วบ่
นี่นี่นี่
บ่ย่างเองมือนี่นะบ่ใช่ตัวนี้บ่ใช่
สิเอาแต่อันไม่เด้อพี่น้องเอ้ย
ย่างเอง
สิย่างเองหรือสิเอาไม้
ลุก ลุกเลย
เออสิไอ้บอย สิกอดคอไอ้บอยบ่
เฮ็ดอะไรก็ไม่บ่อย เออมา
อะเฮเฮท่าไหนหอมแก้มไอ้บอยก่อนโอ้ย
เฮ็ดอะไร
โอ้ย
ไป
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสามลุก
สองสามสาม
โอ้
เออยืดเพียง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 บ่อย
โอ้ ยืนเพียงๆกัน
สอง
เออ
สาม
เออ
สี่ ห้า
ห้า
หก
หก เจ็ด เก้า
ดีดี เลี้ยว
แก้วหูแตก เอาเร็วเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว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 เดี๋ยวเร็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 วกัน
หนึ่ง
โอ้เอา ยืนดีๆนะที่ขาน่ะ เอา
เป็นอะไรบัวน่ะสิตายก่อนเจ้าได้ย่างกันนั่นนี่เลย
เย้เธอมือ
เดี๋ยวตบมือ
ไอ้บอยนะฮะอายุนั่นนี่อายุนั่นนี่คานจะมาเที่ยงเลย ตอนที่โตกันก่อนเขาอายุนั่นนี่อายุนั่นนี่
ป้าว่านะ
เอาลูก
ย่างแน่
เอาตัวนี้เด้อบัดนี้นะ
บ่ให้เอาแต่แขนงัดคอหมูเฮ้ย
อืม
เออเอาลองเบิ่งตัวนี้เอาเบิ่งตัวนี้
ไม่ no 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 no
บิ๊กบอยเร็วๆเด้ออาจารย์
โตละโหนเลย
อย่าฟ้าอย่าฟ้า
บิ๊กเตรียมตัวบอย
จะตั้งมาอีก
หนึ่ง สองอ่า
ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อลุกมาไหม ลุกมาไหม ระวังเด้อระวังเด้
ไป
อย่างเออย่าง
สามแล้ว
สี่
เออ
เออ
เอามา
อีกอีกอีกก้าวหนึ่ง
หนึ่ง
ห้า
สอง
เอออย่าเอาออกไก่ไร
เออมาดิ
ไปอีก
ทำนี่
เออ เออนั่นแหละจำนั่นแหละ ย่อยเรียกเบิ่งแต่ขนมเว้ย ย่างมาเรียกเบิ่งแต่ขนมแท้
อีกก้าวอีกก้าวลูกอีกก้าว
เอาโง่ออกมาเออ
เลี้ยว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 ในจังหน่อย
เรียกมาทางพี่เออ
เลี้ยวไปทางปลาเจี๊ยบคุณ
เออมามา
พยายามเลี้ยว
มา
นี่
บอกมาทางปีมาทางป้าปี
คอย เลี้ยวคอยเลี้ยวว่านั่นนี่ลูกเออ
เออออกมา
เออ
ยืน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 ก่อนยืนก่อน
พักพัก
ยืนก่อนเออยืนยืน ยืนเที่ยงเที่ยง นะอย่าไปพิงกันนะติล่ะ
เอาพุ่งออก
เออ <laughs> เอานั่งนั่งนั่ง
ให้น้องนั่งก่อนเออ
เอาคุณหนา
นั่งเตียงก่อน
คุณหนาก็เข้าใกล้กักแท้นี่นะ นั่งเตียงก่อนบ่ ระวังเด้อระวังเด้อระวังระวังบอย
ไอ้บอยผู้เดียวนะนะ
เอานั่งลงก่อนเออนั่งลงอืม้เย่เก่ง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 
เย
จะจักบาทมั้นี่ ยังอันนี้นะ ห้าบาทบ่ ห้าบาทบ่ <laughs> เอาไปยังห้าบาท ฮะ โอ้ยว่าบ่แห้งบ่ได้ยิน ฮะ
ถือน้ำปั่นมืออื่น
โอ้ <laughs> ซื้อน้ำปั่นมื้ออื่น มื้อนี้เด้จ้ะ บ่ต้องซิมบ่ได้ยิน
ฝนตก
เออฝนตกครับฝนตกแล้วบ่กินบ่ <laughs> ว้าวแงงที่เราบ่ได้ยิน
เป็นหวัด
<laughs> เป็นว่า อายซิมมันก็ซิมนำ อายเว้าคอยมันก็เว้าคอยนำ
บิ๊กไปกินแทนไม่สนใจนะมันแหลม จะน้อยนะเอ๊ะจุ๊บใส่หนังเรา
เป็นหยังบัดนี้ไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กมาใกล้แล้วมันเป็นอะไร ฮะ
เดียดปากบิ๊ก
<laughs> หยังก็
เดียดปากบิ๊ก
<laughs> เป็นหยังที่มากิเดียดปากบิ๊กปากบิ๊กมันเป็นอะไร
บิ๊กแถวร้อน
ฮะ
แถวร้อน
<laughs>
เอาบทแถวร้อน
ใจบิ๊กมาเบิ่งลูกแก้วร้อยรีบบ่ <laughs> มา
อ่าฮะ
เห็นแขวอ้ายออกเลยเลือดออกอะเด้
เอาใจมันด้วย ว้าย
จึง ว้า
นางขี้เดียดเป็นเด้อพี่น้องเอ๋ย
ร้อนใครก็เขียวแมง
อ่าลูกย่างแล้วแม่บ่ฮอดจักเตื้อบ่ได้พักแล้วบัดนี้
จำหนึ่งนางบ่ได้กินง่ายๆเด้อ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อืม คอยคอยคอยห่วยห่วยห่วย
เออเออ
อยู่ยกเวิ้งคักกันไปนี่
มือหนานี่ย่อแล่เลยนะพ่
มือหนาย่อแล่นเลยปล่อยว่า
อย่อขี้ใส่หัวแล้วก็แล่เลยซะมันนี่
อย่าเด้อสู
เออ
บิ๊กได้เลย
อย่าให้มัน เออล่มมันล่มอยู่ในซีเมนต์เด้อเกิดมัน
ทูสี่
รักษาดีๆเด้อ
หัวหนัก
หก
หกเลยป่ะ
เจ็ด
เออ
แปด
เออ
ห้า
เก้า
เออ
เก้าสิบ
เออ
เก้าเอ็ด
เออเก่ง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 
เก้าสอง
นั่น
เก้าสาม
เออ
ตัวซี่ไปนี่
เออ
เก้าสี่
เออนั่งก่อนนั่งก่อน นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน ยกออก เหือนตัวเอง ว้าวยังไงเนี่ยให้ได้ยินน้ำเนี่ยเต้ บิ๊กมันว่าอย่างมึงนะบิ๊กไปแอบฟังแล้วมาจิ้มยัง
ขี้เดียดปากบิ๊กว่าอะไรกะ
ทำบที่ดียัก
ฮะบอกขี้เกียจ
เออบ่ขี้เดียดละบ่แพงบ่เออกระแพงเลย
ปากปากเน่า ปากเขียวแมง ร้อน
เพิ่นก็ร้อนเพราะเพิ่นว่า
ว่าแต่แขวหมูร้อน ฮะฮะ
ร้อนบ้างผักอ่ะเออ
ได้ได้เหืออะไร ไขมันเริ่มละลายแล้วนะ
อืม ไอ้อ่ะว่าก็สุกดู สุกสู้ๆเว้ย
ว่ากับชุกรู้ชุกเห็นบ่ลูกย่างให้เบิ่งเลยนี่นั่นว่าได้โทรศัพท์นะ
ชุบชุบชุบบ่
เออมันชุกชูชูเนาะ
สุกสู้ๆบ่
เออ
เออ
เดี๋ยวสิย่างอีกเด้อเว้ย
นั่งเด้อ
อืม
เบิ่งเด้อว่าสิย่างให้เบิ่ง
น้องพรของน้องพรมีเด้อ
เออเออเออ
อืมอืมของลุงปอนมีแล้วอีหยังของลุงปอนนะ โอ้ยว่าอีหยังดอกบ่ได้ยินเด้
เมทุก
โอ้ เอาลูกเป็นหยังบัดนี้
กับหมักทุเรียนนะมีปิ๊
ฮะ
มักทุเรียนบ่
อืมกินกับพยาน
หัว
กินมักทุเรียนนั่นน่ะ
ตีขึ้นหัวบ่
เออ
น่าจะกินเด้อบัดนี้เด้อ
อ๋อตีหัวตัวเองมึงรู้ฮะ
ยังไงเลย
อืมกินแกงไหม
แกงไม่กินได้
บ่ต้องกินเด้อทุเรียนบัดนี้เด้อ
ยังไม่
อืม
ได้
มักทุเรียนคือกา
มาอีกแล้วมาเออคอย คอยเออคอย
บิ๊กทูทู
คอย เออบิ๊กสู้สู้บิ๊กสู้สู้
บิ๊กสู้สู้ ว้าวนะบิ๊กให้ว้าวสู้สู้
บิ๊กสู้สู้
ทูทู ไม่อยู่ยานะ บิ๊กหนาวน้ำ
อืมบิ๊กอย่างน้ำ
ไปหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง
อืมสองสาม
หนึ
สอ่ง
ง
หนึ่ง
สอง
เออสาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ฮะ เอาเอา
ย่างเข้าแต่หาแต่ขนมเว้ยอยากขนมบ้าเดี๋ยวนี้จังว่าห่วย
บ่แล้วก็มันจึ้งได้แต่ข้างนะมันก็เอี้ยวัดจึ้งบ่ได้มันเลยเลี้ยวไปตั้งนั้นเลยนะ
เลี้ยวอือหุ่นเด้หุ่นเด้คือย่างบ่ได้จักเทื่อแต่บ่
เนี่ยแต่ขนม
เป็นอะไรบัดนี้ โอ้ยโอ้ย คือเฮ็ดหน้านั่นนั่นบัดนี้เบิ่ง เหือเออเหือได้เอาได้เหือนั่นแหละดีแล้ว
เจ็บของอยู่
เจ็บจ้องอยู่
อ่ะเจ็บต้องมาโง่มา มานอนพัก
เอาโง่มาจึงนอนพักบัดนี้
ย่อเลย
ง่ายจะย่อแห้งได้เฮ้ยคอยได้
ย่อเลย
บ่อยมึงจะบอกน้องแล้วนั่นได้
บ่ชูถึงมีเมีย
เออบ่จุจุ
หนึ่งสอง
ง่าย
สาม
เอา
ไป
นั่งพัก
นั่งพักนั่งพัก
โอ้ยยังไม่ได้ซ้ำ
มันเป็นอะไรมัน
คัน
คันอีกแล้ว
มีแต่แนวเป็น
เออ
บิ๊กนั่งโนเดียวบิ๊กโนเดียว
เออโนเดียว
นอน นอนเลี้ยวนอนเลี้ยว
ไอ้บาโบโนเดียว
เออไอ้บอยบอกโง่เลี้ยว มันเป็นอะไรกับไอ้บิ๊กนี่มันจะบ่ถือกันเนี่ยบ่ เข้าใกล้ก็บ่ได้ด้วยไอ้บิ๊กโง่เลี้ยวโง่เลี้ยว
เฮ็ดเป็น
ฮะ เอา มาใกล้จะได้ละ
หนึ่ง
หาบัว
อืมมาหาปวดละ
สองสามไปไปพักผ่อน
เออคอยเออคอยคอยคอย
เออ เออ
เออเอาอีกเลย
ยังพัก
นั่งพักอีกเลยโอ้ยนั่งดูแทบบัดนี้
เย้ทำมา
เออจะเมื่อ
ได้แล้ว
เขาเก่ง
อย่างพร้อม
เอาเก่งเอาเก่ง ปวดแขนอีกเลย เออเออเอาเป็นอะไรบัดนี้เอาไปเบิดทุกอย่างเถอะ บ่ได้ร่างใจก็จะให้เลยคือ อันคือมือลกผมมันกาให้มือตัวเองเนี่ย
มือมันสั่น
หืนแท้หืนแท้เป็นยังไงนะ หืนมือตัวเองมันสั่นมันสั่น ตีฮอดมือตัวเอง อืมฮ้อนบ่
มามาฮ้อนก็มาบัดนี้
ไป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 
ไปไปไปนอนพักไปนี่
ไปพักผ่อนไปพักผ่อนได้หลายรอบแล้วมื้อนี้เก่งเก่งมื้อนี้เก่งแล้ว
เออเก่งแล้วเก่งแล้ว
เอานั่นนั่นนั่นจับดีๆเด้อเออ จับดีๆเด้อ จับดีๆจับดีๆ
เออคอยมาลูกคอยมาเออ
เออค่อยๆอย่ามันแห้งหลายมันสิ
เขาเฮ็ดเป็นจริง
เออมามามา
อืม ค่อยๆ เดี๋ยวก็ได้พักดอก
คอยมา
เอามาพอนั่งนั่ง
นั่งก่อนนั่งก่อน เรื่อยเลี้ยวมาเอาเลี้ยวมาไม่นะ
โอเค
นี่
เลี้ยวมาอีก
เฮ็ดดิ
อืม
เฮ็ดดิ
เลี้ยวมาพี่
ฮะ
เรียกมานอกตีไปต้นต้นไม้
เรามาทางนี้
นะ มุนเอเล่นะ
สาม
ลุก
เออ
หนึ่งสอง
ได้ปะ
แล้ว
สาม
ยืนเออ
เออ
มา
ให้มันหอดเตียงแล้วก็พอ
เล็ก
มามา
เออ
มาแล้วเออ
เออเออเก่ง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 
เออ มาเออเออ
เออเก่งเออเอานั่ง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 แบบนี้นั่ง
มา
เอาออกรถนะ
เออเอาออกแบบนี้เออเอาไปเมีย
ไปเมียนอะ
ฮะ
ไปน้องฉัน
บ้าน
ว่าดูนะ ซุกว่าเก่งบ่เลยว่าดู
ปากแข็งบ่
เก่งบ่
ไอ้บอยเลย
ไอ้บอยเด้ไอ้บอยเก่งบ่ไอ้บอยนะ
เก่งย่างได้แล้ว
เย้ เย้
เย้
ตามไปซุกดู เห็นบ่ย่างเลย
อ่ะเจ็บอีกแล้ว คลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เจ๊เจี๊ยบในเด้อจ้า
ฝากกดไลค์กด
แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้น้องฟ้า เดินได้เลยนะคะสู้ๆน้องฟ้า คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดี ค่ะ
บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบิ๊กกับน้องบอยเด้อ